<laughs> เพราะว่าไม่ชอบนะครับเดินไปไหนแล้วมีกล้องเดินอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะจะมีความรู้สึกไม่ไม่ไม่สบายเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าตากล้องเขาอดทนเพียงพอที่จะตามไปจนกระทั่งผมลืมนี่ก็ก็คงจะได้ภาพที่ดูเป็นสบายๆหน่อย
ความนิยมที่เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็นโยบายต่างๆที่ประสบความสำเร็จโดยยิ่งนโยบายที่เข้าถึง ประชาชนชาวรากหญ้าทั้งหลายแล้วเนี่ยนะฮะจะทำให้แรงต่อต้านการเดินทางของนายกเนี่ยยิ่งหนักขึ้นไหมเท่าที่ประเมินในทางการเมือง
ผมว่าพูดกันตรงไปตรงมามันมีผลที่สัมพันธ์กันอยู่แล้วนะครับก็คือความเคลื่อนไหว ต่อต้านนายกกับรัฐบาลภายในประเทศก็มีปัจจัยขับเคลื่อนมาจากทางการเมือง ส่วนหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นความรู้สึก ไม่พอใจส่วนตัวส่วนหนึ่งมาจากการจากเกิดความรู้สึก ต่อต้านหรือไม่ชอบแต่อีกส่วนหนึ่งอาจจะมาจากความรู้สึกที่มันมีการแข่งขันคะแนนนิยมในทางการเมืองรวมอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะถูกต่อต้านก็ก็มีมากขึ้นเมื่อรัฐบาลลงมือทำจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์แม้ว่าไม่เคยชอบเนี่ย ก็ กลับคิดใหม่ มีคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังเมื่อวานบอกว่า เขาได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งเดิมไม่เคยได้รับ แล้วนโยบายรัฐบาลให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบ ปีขึ้นไปเขาก็พูดกับเพื่อนเขาบอกว่า เขาเคยเลือกคนอื่นเนี่ยนะ ไม่เคยดูดำดูดี คนแก่ผู้อาวุโสอย่างนี้เลย นี่คือคนที่เขาไม่ชอบไม่ได้เลือกด้วยแต่ให้เขาทุกคน เหมือนกันกับเรื่องประกันรายได้เกษตรกร ช่วงแรกที่มีปัญหาเพราะว่ากลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไปรณรงค์บอกอย่าไปลงทะเบียนเลยเขาไม่ทำหรอกเขาหลอกแต่พอมีการโอนเงินไปจริงๆคนโอ้เขาทำจริงนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ตรงนี้มันมันเปลี่ยนพอมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย คะแนนนิยมอาจจะได้รับผลกระทบ แต่ว่าถามว่าเป็นห่วงไหม ก็ไม่ใช่ว่าประมาทนะแต่ว่าผมว่า สังคมอ่ะ จะไม่อยากให้บ้านเมืองกลับไปสู่ความขัดแย้งกันอีก
ว่าในการมาทำงานของผมเนี่ยแม้ว่าปัญหาจะเยอะ มากมายแล้วก็รู้ว่าสังคมต้องผ่านอะไรอีกหลายอย่างเนี่ย แต่โดยพื้นฐานเนี่ยผมพูดเสมอว่าผมเชื่อมั่นในประเทศของผมผมเชื่อมั่นในคนไทย นะครับก็คงจะหยิบตรงนี้ออกมาให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราถือเป็นภารกิจสำคัญด้วยของรัฐบาลนี้ตอนเข้ามาก็คือทำอย่างไรจะสามารถเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนสู่ประเทศได้
ทีนี้ในปีหน้าเนี่ยนะฮะเอาก่อนถึงปีหน้าเนี่ยนะฮะ ถ้าจะให้เลือกนะฮะสัก สามสี่ ตอนที่โปรดิวเซอร์ชอบเนี่ยนะฮะ ลองเลือกดูแต่เนี่ยนะเผื่อว่าเราจะได้นำมาให้ผู้ชมเนี่ยนะได้ชมกันอีกสักรอบหนึ่ง
ผมชอบสุวรรณภูมิ
กลัวได้ ที่เนี่ย
อยากให้เธออยู่กับฉัน
ความลำบากอยู่ตรงนี้แต่อย่างกรณี ไอ้เคสที่ บี บี ซีลงมาว่า
ทุกๆวันได้ไหมเธอ
เก็บจากตรงนู้นแล้วก็ไปจับเอาไปจับลงไอ้ไอ้อย่างนี้ชัดเลย
อยากจะ รักอยู่เสมอ
นี่ คุณจะติดก็คง
ขอมีเธออยู่ในหัวใจ
คงไม่มีเจตนาจะจ่ายแล้วครับถ้าเป็นอย่างนู้น
ผมชอบไปลพบุรี
ลพบุรี
วันนั้นไปลพบุรีผมมีความรู้สึกว่าเอ่อ
ร้องเพลงทุ่งรวงทอง
อะไรอย่างเงี้ยผมนายกก็มีความสุขมากแล้วก็
ฮะฮะ
คนดูก็มีความสุขแน่
รวงทองสองตาแลมองไปในตา มีทั้งข้าวปลา สองเราเลิงเลิงสำราญสองเราเลิงเลิงสำราญสนุกสนานอยู่ด้วยกันบนพื้นนา ข้าวมีราคาขายข้าวในนาเราคงได้แต่งงาน
ผมชอบเทปที่ไป อำนาจยโส
อำนาจยโส
อุบลนะครับ
ยายไฮฮะ
ผมมีความรู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่ ที่นายกสื่อกับคนแบบถึงตัวใกล้ชิดท่ามกลางข้อครหาว่า คนภาคอีสานไม่ชอบพรรคประชาธิปัตย์ไม่ชอบอภิสิทธิ์มันไม่จริงยังไง
อืม
มันไม่ต้องมีคำบรรยายอ่ะ
คอยสงสารเดขาหน่อยน้ำหนา บ่ได้ถอยคุณนายเอ้ยละนอ ขอโทษเด้อนายกผู้นี้ผู้เพิ่นมาเห็นใจคนจน ขอให้เพิ่นขึ้นเป็นนายเจ้าสั่นเก่าขอเสนอหมู่เจ้าทั้งหลาน เทศพระคุณ เทศพระคุณ นอ
มาถิ่นอุบล เจอแต่คนงามงามสมแล้วสมนามคนงามแห่งเมืองดอกบัว บัวเมืองอุบลผู้คนเขาลือไปทั่วบัวเมืองไหนบ่ถูกใจตัวเหมือนดอกบัวของเมืองอุบล รวยรินกลิ่นบัวหอมยั่วหัวใจพมร บัวของบางอ่อนยั่วใจอายสั่นเหลือทน ดอกบัวไหนบึงสวยซึ่งหมู่พึ่งปีต้นยังบ่งามเกินของอุบลของแม่นามนเป็นตาอ่อนสอนเป็นบุญตาที่ได้มาถึงเมืองอุบล ได้พบหน้ามนแล้วอายบ่อยากลาจรอยากอยู่อุบลช่วยหน้ามนกล้าใจหน้าดอนแต่จำใจจำใจจำจร